สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ วิธีซ่อมวิทยุโซล่าเซลล์ครับผม อาการคือ ฟังไม่ได้นะครับ รับฟังวิทยุไม่ได้ ตามที่แจ้งมา ผมก็เปิดฟังนะครับ ฟังไม่ได้ครับ มีเสียงขอกแขกขอกแขกหน่อยเดียวนะครับ ผมจะลอง USB นะครับ เดี๋ยวผมลองแฟลชไดรฟ์ USB ดูครับผม เราเลือกมาที่แฟลชไดรฟ์นะครับ
ดังนะครับผม
แฟลชไดรฟ์ USB มีเสียงปกติ เปิดไฟฉายดูครับผม ติดไหม ไฟฉายก็ติดอยู่ครับ แฟลชไดรฟ์ USB ก็เล่นได้ มีเสียงดังนะครับ ส่วนวิทยุไม่ดังนะครับผม ผมเลื่อนมาที่ FM อีกครั้งหนึ่ง ไม่ดังนะครับ ผมลองเลือกไปที่ AM มีเสียงซ่าไหม ไม่มีนะครับ กลับมาที่ FM เหมือนเดิมนะครับ นี้ MP3 แฟลชไดรฟ์ ตัวนี้ FM นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ดังไหมครับ อาการคือวิทยุไม่ดังนะครับ อย่างอื่นได้ปกติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผม กลับมาพลิกกลับมาด้านนี้นะครับ ครับผม ตัวหมุนหาคลื่นกับวอลลุ่ม มีเสาอากาศแท่งเฟอร์ไรต์หลุดออกนะครับ เราถอดสายลำโพงออกก่อนครับ แล้วก็สายสวิตช์ ออกก่อนครับ จะได้แยก เราเอาอันนี้ออกก่อนครับผม น็อต1 2 3 4ก็แกะออกมานะครับถอดออกมา ถอดสายแผงโซลาร์เซลล์ออกนะครับผม แผงโซลาร์เซลล์แจ็คนี้ของแผงโซลาร์เซลล์ ก็ของ LED 2 LED 1 ผมปากกา mark ไว้ครับจะได้ไม่หลง ครับผมพอเราตรวจเช็คดูแล้วว่า ไม่มีอะไร หลุดขาด ไม่มีสายไฟหลุดไม่มีอะไรขาด เพียงแต่ แกนเฟอร์ไรต์แกนแม่เหล็กหลุดจากตำแหน่ง ที่อยู่เฉยๆครับผม พอเรา แก้ไขเบื้องต้นจากง่ายไปหายากแล้วนะครับไม่หายนะครับก็คือทำความสะอาดสวิตช์ volume ทำความสะอาดแล้วไม่หาย ขั้นต่อไปแล้วก็ บัดกรีนะครับบัดกรีย้ำตะกั่วก่อน แต่ต้อง ถอดสาย ไฟออกก่อนนะครับผม เราก็จะทำการบัดกรีย้ำปิ้นนะครับ แต่อย่าลืมถอดสายแบตเตอรี่ออกนะครับแบตเตอรี่ออก ถอดสายแบตเตอรี่ออกแล้วก็ คลายประจุ เผื่อมีไฟตกค้างตาม คอนเดนเซอร์นะครับตาม C ตาม capacitor แล้วก็ ใช้หลอด ไฟต่อขั้วบวกขั้วลบ คลายประจุคลายไฟออกนะครับก่อนที่จะทำการบัดกรี ผมถอดสาย แบตเตอรี่ออกแล้วครับ ก็คลายประจุตาม capacitor ครับผม พอเราบัดกรีย้ำปิ้นแล้วล้างด้วยทินเนอร์นะครับ ล้างปิ้น แล้วเรามาวัดไฟ เลี้ยง IC FMAM เลยครับ เป็น IC นะครับ แต่ไม่มีเบอร์นะครับ ผมซูมดูแล้ว ไม่มีเบอร์เลยครับ เขาลบเบอร์ออกครับ ผมจะดู ข้อมูลข้างในดู Data Sheet ไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ เราก็ดู ขาไฟเข้าเลยครับ วัดขาไฟเข้าก่อนเลยครับ ขาไฟเข้า ก็วัดไปที่ C เลยครับ วัดไปที่ขั้ว C ก็ได้ครับ เพราะขาของ IC มันเล็ก เราก็วัด ตรงตำแหน่ง C capacitor C filter นี่ครับ C filter ไฟนี่ครับ วัดตรงตำแหน่ง C ได้เลยครับผม มีไฟมาเลี้ยงไหมครับ ตอน เราเปิดวิทยุครับเรามา เปิดสวิตช์แล้วก็วัดดูเลยครับ ผมจะนะครับกลับปิ้นมาด้านนี้เป็น IC เป็น C ขอโทษครับ C filter มีไฟเลี้ยงไหม วัดคอมขั้วบวกขั้วลบได้เลยครับ สวิตช์มิเตอร์ก็ตั้งไปที่ 10 สวิตช์มิเตอร์ตั้งไปที่ 10 DC โวลต์ครับผม สายสีดำก็จับ กาวครับผม จับวัดคอม C เลยก็ได้ครับ ผลคือไม่มีไฟมาครับผมไม่มีไฟมา เราจะจับตรงกาวนี้ก็ได้ครับ ไฟต้นทางมีนะครับนี่ครับมีไฟต้นทางมี เกือบ4 โวลต์ครับผมประมาณ 3.6 ครับผม ถ้าไฟตรง ไฟเลี้ยง IC ไม่มีครับไม่มีเราก็ไล่ แผงวงจรเลยครับไล่ย้อนกลับเข้าไปไหนครับผม ไล่ปิ้นเข้าไปไหนบ้าง เข้ามาที่ ประมาณว่า เหมือน มองดูเหมือนทรานซิสเตอร์ แต่ผมเข้าไปดูข้อมูลแล้วนะครับ เป็น IC ควบคุมไฟครับตัวนี้ครับตัว 662K ครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ ไล่มาจากย้อนมาจากขา IC มาหา C ฟิลเตอร์ไฟก็มาที่ 662K ครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดูครับ 662K ครับ ขาที่ 1 จะเป็นกาวครับ ขาซ้ายสุดครับ ส่วนขากลางที่อยู่ข้างบน จะเป็นขา in ครับ ขาไฟเข้าครับ ครับ ขาบนจะเป็นขา in ขากลางครับ ขาบนขากลางเป็นขา in ขา ที่อยู่ด้านขวานี่คือขาเอาครับ ขาออกครับผม ผมเข้าไปดู Data Sheet แล้วครับผม 1 จะอยู่ด้านซ้ายกาว 2 จะอยู่ด้านขวาเอา 3 ขากลางจะเป็นขา in ขาไฟเข้า เรามาวัดไฟ ตัวนี้เลยครับผม มีไฟเข้าไหมขา in มีไฟออกไหมขาเอา สายสีดำผมจับ ขากาวครับผมจับกาวของเครื่องนี่แหละครับ สายสีแดง ไปที่ขาเข้าขา in ครับผม ครับมีไฟครับผม มีไฟให้สังเกตที่เข็มมิเตอร์ของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.6 ครับผม 3.6 เท่าๆกับตรงนี้ครับตรงขั้วของแบตเตอรี่นะครับ ตรงแหล่งจ่ายครับผม ครับ พอทีนี้ผมจะวัด ขาไฟออกครับผม
ผลคือไม่มีไฟครับ
ผมก็สงสัย ว่า ตัว 662K จะเสียแล้วครับเป็น IC ควบคุมไฟครับผม วัดดูว่าช็อตไม่ช็อตครับผม แล้วก็จะออกมาวัด ถอดออกมาวัดข้างนอกด้วยครับ แต่วัดในปิ้นก่อนก็ได้ครับผม ปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์แล้ว เพื่อความชัวร์ผมก็จะถอด connector ถอดแบตเตอรี่เลยนะครับ connector สายไฟ เลยครับ ผมถอดออกแล้วครับ วัด R คูณ 1ดูเลยครับ ครับผม ขา1กับขา2ขึ้นช็อตเลยครับ ขึ้นสุดแสดงว่าช็อตครับผมผมสลับสายระหว่าง สายแดงกับสายดำครับขึ้นช็อตเลยครับ นั่นก็หมายถึงว่า ขากาวกับขาเอาช็อตกันแล้วครับ ทีนี้เรามาวัดดู ขากาวกับขา input ครับ ไม่ช็อตครับผม สลับสายก็ไม่ช็อตครับผม ขา in กับขาเอา ไม่ช็อตครับผม อีกครั้งนะครับ ขา in กับขาเอาช็อตไหม ไม่ช็อตครับผม ผมจะลอย บัตรกีออกมาวัดข้างนอกเลยครับผม บัตรกีออกมาข้างนอกแล้วครับผม พอผมออกมาวัดข้างนอกไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตครับผม เราก็มาดูแล้วครับทีนี้ว่า ตัว ควบคุมไฟ 662K ไม่ช็อตนะครับจะช็อตอยู่ข้างในแผงนี่แหละครับ นะครับ พอลอย ขึ้นสุดเลยครับพอลอยออกลอย ตัวควบคุมไฟออกแล้วยังขึ้นสุดอยู่เลยครับ ครับ แสดงว่าช็อตอยู่ข้างในแผงนี่แหละครับผม เรามาหากันต่อเลยครับว่าช็อตตรงไหนครับผม มาหาดูเลยว่าช็อตตรงไหนต่อนะครับ พอผมถอด IC ออกมา เห็นเบอร์เลยนะครับ เห็นเบอร์แล้วครับ TDA 2825A TDA 2825A นะครับ แต่ IC ก็ไม่ช็อตนะครับผม กลายเป็นว่า ผมได้ถอด IC ออกมา แต่ IC ไม่ช็อตไม่ ตอนนี้ค่ำแล้วนะครับ ตัวช็อตคือ C 25ครับผม ตรงตำแหน่งนี้ครับผม C 25ผมได้ถอดออกมาแล้วครับผม ถอดออกมาแล้ววัดคอมแล้วไม่ช็อตแล้วครับ ผมจะวัด C เล็กมากนะครับผม แต่ผมไม่รู้ค่าความจุนะครับว่าค่าความจุเท่าไหร่ครับ ผมจะหาจากปริ้นเก่าบอร์ดเก่ามาใส่ครับผม นะครับขึ้นสุดเลยครับ ผมจะสลับสายนะครับทีนี้ครับ สลับสาย ครับ ขึ้นช็อตเหมือนเดิมครับผม ผมจะไปวัดที่วงจรนะครับ วัดที่วงจร วัดคอมตรง C นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ครับ แต่ไม่ขึ้นช็อตแล้วครับผม ผมก็จะใส่ IC กลับเข้าไป แล้วก็จะหา C มาเปลี่ยนครับผม
เป็น CSMD
ผมไม่รู้ค่า แต่โวลต์ไม่น่าจะเกิน 16 โวลต์นะครับ ผมก็จะหาตามบอร์ด มาทดลองดูครับผม
ผมได้ถอด CSMD รูปร่างเท่าๆกันกับตัวที่เสียนะครับ ผมถอดออกมาจากบอร์ดเก่าๆครับผม ตำแหน่งใกล้เคียงคล้ายๆกันครับผม
ใส่เข้าไปไม่สวยนะครับผม แต่ลองดูก่อนครับผม ครับส่วนตัวที่เสียช็อตครับ สี่ตัวที่เสียช็อต เรามาวัดไฟแล้วก็ลองเปิดรับฟังเลยครับ ตัวที่เสียตัวที่ช็อตคือตำแหน่ง C25 นะครับ ตรงนี้ครับผม ตรงตำแหน่งขาไฟเข้านะครับ ตรงตำแหน่งขาไฟเข้า คอมกับขากาวครับผม C25 ขอโทษนะครับที่มืดนะครับ ทำงานถึงมืดเลย ไม่ช็อตแล้วนะครับ ไม่ช็อตแล้ว ผมก็จะเสียบทดลองเลยนะครับ พอไม่ช็อตแล้วก็จะเสียบ ทดลองครับผม รับฟังได้แล้วครับ รับได้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมประกอบให้เรียบร้อยครับผม ผมประกอบเข้าพอประมาณแล้วก็มาทดลองเลยครับ ครับผม
เอเปกครั้งที่ 31 และการ รัฐมนตรีกล่าวว่า การมาร่วมการประชุมครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสดี ซึ่งจะใช้เวทีการประชุมเอเปกประกาศให้ทั่วโลกทราบว่าไทยพร้อมสำหรับ
ครับผม รับฟังได้ปกติแล้วครับ
และไทยมี
กัน FM แล้ว ทดลองครับ ลองซ่อมเสาอากาศขึ้น
ใหม่ล่าของฝากจากใจ นี่คือนวัตกรรมใหม่ด้านใบ
ครับผม ถ้าเราวิทยุโซลาร์เซลล์ถ้าเราหาคลื่นได้น้อย หรือดังๆหายๆ ให้เราชาร์จไฟก่อนนะครับผม หรือให้ชาร์จให้โซลาร์เซลล์ชาร์จตั้งตากแดดนะครับ ให้แดดส่องถึง เราก็จะรับหาคลื่นวิทยุได้เยอะมากขึ้นนะครับผม อย่าเพิ่งโทษว่าวิทยุเป็นอะไรนะครับ ผมเคยเจอแล้วครับ วิทยุโซลาร์เซลล์ หนึ่ง ถ้าหาคลื่นได้น้อย หรือดังเบาหรือรับฟังคลื่นที่ชอบไม่ชัดเจนครับ ให้ตรงแผงโซลาร์เซลล์ถูกกับแสงแดดนะครับ ก็จะรับฟังได้ปกติ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ